คลิปนี้นะครับเราจะมาคุยกันว่าระหว่างรถยนต์ที่เป็นรถยนต์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับรถยนต์ที่เป็น Fuel Cell นะครับหรือว่ารถยนต์พลังงานไฮโดรเจนเนี่ยมันแตกต่างกันอย่างไรแล้วแบบไหนที่ดีกว่ากันนะครับลองไปชมกันครับ
Take off. Main flex three eight S S runway after thrust blue. Check.
สวัสดีครับพบกับผมนะครับโดนจากช่อง Captain DIY ครับ ช่องของ Captain DIY เนี่ยจะเป็นช่องที่พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของยานยนต์ไฟฟ้านะครับไม่ว่าจะเป็นรถยนต์จักรยานยนต์หรือถ้าอนาคตมีเครื่องบินไฟฟ้านะครับเราก็จะมาพูดถึงกันและนอกจากนั้นเรายังพูดถึงในเรื่องของเครื่องบินนะครับเกี่ยวกับเรื่องการบินทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นรถเอ่อไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินนักบินลูกเรือหรือคนที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องการบินทั้งหมดเราก็จะมาพูดคุยกันนะครับโดยหลักๆแล้วช่องผมจะอัพคลิป ทุกๆเช้าวันเสาร์เวลา แปดโมงครึ่งครับและถ้ามีคลิปอะไรที่น่าสนใจหรือว่ามีเพิ่มเติมจากนั้นนะครับผมจะมาอัพเพิ่มในวันจันทร์และวันพุธในช่วง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ เพื่อไม่ให้ทุกท่านนะครับพลาดคลิปที่ผมจะอัพโหลดนะครับก็กดติดตามไว้นะครับแล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มเนื้อหากันเลยครับอย่างที่บอกไปนะครับว่าวันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของรถยนต์พลังงานไฮโดรเจนหรือว่าที่เราเรียกว่า fuel cell รถยนต์พลังงานไฮโดรเจนเรื่องของรถยนต์พลังงานไฟฟ้าอุตสาหกรรมโลกรถยนต์ปัจจุบันนี้นะครับต้องบอกว่ามันกำลังปรับตัวสู่ระบบที่เรียกว่าเป็นโหมดไร้มลพิษหรือว่า Zero Emission Vehicle นั่นเองนะครับเป็นการปรับแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปอาจจะเริ่มต้นจากในเรื่องของรถยนต์ไฮบริดนะครับที่เป็นรถยนต์น้ำมันผสมกับมอเตอร์ไฟฟ้าในการขับเคลื่อนนะครับแล้วก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของไฮบริดจาก Parallel Hybrid เป็น Series Hybrid หรือที่เราอาจจะเรียกกันว่า Serial Hybrid เนี่ยก็แล้วแต่จะเรียกนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็เป็นในเรื่องของ Plug-in Hybrid แล้วก็พัฒนามาจนถึงเป็นรถยนต์ แบตเตอรี่ Electric Vehicle หรือเราเรียกว่า บี อี วี แล้วก็ยังมีในเรื่องของ Fuel Cell Electric ด้วยนะครับก็จะเป็นในเรื่องของ เอฟ ซี อี วี นั่นเองครับซึ่งปลายทางของการพัฒนารถยนต์พลังงานไฟฟ้าเหล่านี้ก็คือในเรื่องของการที่เป็นพัฒนาเรื่องของรถยนต์ที่ไร้มลพิษไม่ว่าจะเป็นพลังงานจากแหล่งใดก็แล้วแต่นะครับอนาคตมันอาจจะมีเรื่องของพลังงานน้ำพลังงานลมก็ได้หรืออาจจะเป็นพลังงานแสงแดดแบบที่หลายๆคนนะครับสนใจก็ได้ผู้ผลิตรถยนต์เนี่ยจากค่ายทางเยอรมันนะครับเมื่อสมัยก่อนเนี่ยเขามุ่งเน้นเลยที่จะพัฒนาในเรื่องของรถยนต์เซลล์เชื้อเพลิงควบคู่ไปกับรถยนต์พลังงานไฟฟ้าเหตุผลหลักก็คือรถยนต์พลังงานไฟฟ้าเนี่ยเมื่อแบตเตอรี่มันเต็มเนี่ยนะครับมันยังวิ่งระยะทางได้ไม่ไกลพอแล้วก็การชาร์จแบตเตอรี่หนึ่งครั้งเนี่ยใช้เวลาค่อนข้างนานเลยทีเดียวโดยที่ ชาร์จแบตเนี่ยถึงแม้จะเป็นระบบ fast charge เองเนี่ยก็อาจจะใช้เวลาถึง ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีเลยอันนี้ก็แล้วแต่เรื่องของกระแสไฟในการที่จะชาร์จนะครับแต่ในขณะที่รถยนต์เซลล์เชื้อเพลิงเนี่ยซึ่งเป็นรถยนต์ที่เป็นพลังงานสะอาดไม่ได้แตกต่างกันเลยนะครับใช้เวลาที่จะใช้การอัดไฮโดรเจนเข้าไปเนี่ยแค่ประมาณ สองถึงสาม นาทีเรียกว่าใกล้เคียงกับการเติมน้ำมันในเครื่องยนต์สันดาปเลยทีเดียวโดยที่เซลล์เชื้อเพลิงนะครับหรือที่เราเรียกว่า fuel cell fuel cell เนี่ยนะครับจะออกแบบโมเดลให้ติดตั้งถังไฮโดรเจนเนี่ยอย่างน้อยสองถังนะครับในตัวของ รถยนต์เองนะครับแล้วก็การเติมไฮโดรเจนนี่ก็เร็วพอๆกับเติมน้ำมันอย่างที่บอกเลยนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นนะครับผู้ผลิตรถยนต์หน้าใหม่นะครับต้องเรียกว่าณตอนนั้นคือหน้าใหม่แต่ตอนนี้นะครับเราคุ้นหูกันมากเลยนั่นก็คือในเรื่องของรถยนต์เทสลานะครับก้าวกระโดดจากการที่เริ่มผลิตรถยนต์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยเขามีแนวคิดที่ว่าเป็นรถยนต์เทคโนโลยีที่เกิดขึ้นจากขั้นตอนการ อาร์ แอนด์ ดี ก็คือ Research and Develop นะครับโดยที่ความเก๋าเรียกว่าการที่อยู่มาก่อนเนี่ยเป็นเพียงเหตุผลเล็กๆเท่านั้นเองนะครับที่จะทำให้รถยนต์เนี่ยมันพัฒนาขึ้นไปได้นะครับซึ่งเทสลาเองก็ได้พิสูจน์ให้พวกเราได้เห็นแล้วนะครับด้วยการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมาหลายรุ่นเลยนะครับแล้วแต่ละรุ่นที่ผลิตออกมาเนี่ยก็เป็นที่นิยมแล้วก็ราคาเนี่ยเรียกว่าไม่ได้สูงจนจับต้องไม่ได้เลยนะครับกระทั่งระยะเวลาในการชาร์จต่อหนึ่งครั้งเนี่ยนะครับก็ไม่ได้นานมากแล้วระยะทางวิ่งต่อการชาร์จหนึ่งครั้งก็อยู่ที่ สามร้อยถึงห้าร้อย กิโลเมตรเลยเรียกว่ามันเพียงพอที่จะใช้ในชีวิตประจำวันนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยมีการจะเปิดตัวรถยนต์สปอร์ตนะครับในรุ่นของ Roadster นะครับที่มาพร้อมกับอัตราเร่งในแบบที่เรียกว่าซุปเปอร์คาร์เนี่ยต้องสะดุ้งเลยทีเดียวครับเอาเป็นว่าตัวเลขกลมๆนะเอาศูนย์ถึงร้อยเนี่ยนะครับใช้เวลาแค่ประมาณไม่ถึงสองวินาทีเองนะครับแล้วก็สามารถที่จะทำความเร็วสูงสุดเนี่ยได้ถึงสี่ร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะครับแล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยเขาเคลมว่าวิ่งได้ถึง หนึ่งพัน กิโลเมตรเลยนะครับเรียกว่าโอ้โหบางทีเนี่ยไกลกว่ารถยนต์ที่เป็นเครื่องยนต์สันดาปอีกนะครับเพียงพอต่อการใช้งานแน่นอนครับเมื่อรถยนต์ไฟฟ้าในค่ายเทสลาเนี่ยทำออกมาได้ดีขนาดนี้นะครับจนสามารถเรียกว่า จะมาทดแทนรถยนต์ที่เป็นเครื่องยนต์สันดาปในยุคปัจจุบันได้อย่างแบบเกือบเกือบจะในทุก segment แล้วนะครับมีคำถามต่อไปว่าอ่ะแล้วผู้ผลิตรถยนต์ในค่ายจากทางฝั่งเยอรมันเนี่ยเขามาถูกทางหรือมาผิดทางในการที่ผลิต รถยนต์ที่เป็น fuel cell หรือว่าไฮโดรเจนเนี่ยควบคู่ไปกับรถไฟฟ้านะครับคำตอบนะครับผมว่ามันไม่ได้มีถูกหรือผิดแต่ว่ามันอยู่ที่รูปแบบการใช้งานของแต่ละบุคคลแต่ละภูมิภาคในแต่ละประเทศมากกว่านะครับอย่างเช่นเมื่อก่อนนี้นะครับตอนตอนช่วงหลังใน Mercedes เขาก็ยกเลิกการวิจัยและก็พัฒนา fuel cell ไปแล้วแต่ในช่วงก่อนเนี่ยนะครับ Mercedes-Benz เนี่ยก็ผลิต fuel cell ขึ้นมานะครับเป็นรถ เซลล์เชื้อเพลิงรุ่นที่เขาออกแบบมาเป็นลูกผสมระหว่าง fuel cell แล้วก็แบตเตอรี่เทคโนโลยีนะครับรองรับเชื้อเพลิงไฮโดรเจนแล้วก็รับการเสียบปลั๊กชาร์จเช่นเดียวกับรถยนต์ไฟฟ้าเลยนะครับโดยที่สามารถชาร์จไฟเนี่ยผ่าน wall box ได้นะครับหรือแม้กระทั่งสถานีที่เป็น Public Charging นะครับโดยใช้เวลาเนี่ยประมาณชั่วโมงครึ่งแล้วก็รถเนี่ยเองก็สามารถที่จะวิ่งโดยที่ไม่ต้องพึ่งพาพลังงานจาก fuel cell เลยนะครับ สี่สิบเก้า กิโลเมตรเลยนะครับ แล้วก็ถังไฮโดรเจนเนี่ยมีความจุเนี่ยประมาณ สี่จุดสี่ กิโลกรัมไฮโดรเจนเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดว่ามันมีความพิเศษยังไงนะครับ แล้วก็ใช้เวลาในการเติมไฮโดรเจนแค่ สาม นาทีเองนะครับ ความเร็วเรียกว่าเทียบเท่ากับการเติมน้ำมันเลยทีเดียว แล้วก็ใช้พลังงานร่วมกันนะครับ ทั้งระบบของไฮโดรเจน แล้วก็ในส่วนของไฟฟ้าเนี่ยวิ่งได้ระยะทางถึง สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรเลยนะครับ ปัจจุบันเนี่ยสถานีเติมก๊าซไฮโดรเจนก็มีการขยาย ครอบคลุมทั้งทวีปยุโรปเลยนะครับ โดยที่เหตุผลหลักเชื้อเพลิงไฮโดรเจนที่เขาได้รับการพัฒนาไปต่อหรือมีการขยายต่อเนี่ย เพราะว่าเป็นเชื้อเพลิงที่มันสามารถผลิตได้จากทุกอย่างที่อยู่รอบๆตัวเราเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพลังงานชีวมวล ก๊าซธรรมชาติ การแยกออกมาจากน้ำ พลังงานลม แสงแดดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งไฮโดรเจนเนี่ยเป็นเชื้อเพลิงที่สะอาดอย่างที่ผมบอกไปแล้ว แล้วก็มันมีมากมายมหาศาลรอบๆตัวเราเลยนะครับ แล้วก็ไม่มีทางหมดด้วย และปัจจุบันนะครับ บนโลกของเราเนี่ยมีรถยนต์พลังงานสะอาดที่ไม่ปล่อยไอเสียออกมาเลยเนี่ยทำตลาดแข่งกันอยู่หลักๆเลยก็คือเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือที่เรียกว่าแบตเตอรี่ electric vehicle นะครับ แล้วก็รถยนต์ fuel cell พลังงานไฮโดรเจนหรือ เอฟ ซี อี วี นั่นเองนะครับ แต่กลายเป็นว่ารถยนต์ บี อี วี นะครับ แบตเตอรี่ electric vehicle เนี่ยกลับได้รับความนิยมสูงกว่ามากเลย แล้วก็ดูว่าจะเติบโตได้ไกลกว่า คือเป็นอนาคตของรถยนต์ไฟฟ้าในอนาคตเลยทีเดียวนะครับ เรียกว่ามียอดขายเนี่ยรับนับล้านคันทั่วโลกเลยในขณะที่รถยนต์ที่เป็น fuel cell เนี่ยผมเรียก fuel cell แล้วกันนะครับ คือเรียกว่าแบบยอดนี่แบบว่าแป๊กมากเลยนะครับเอ่อถ้าพูดถึงในค่ายของ Toyota เนี่ยมันก็คงจะหนีไม่พ้นที่เราคุ้นเคยกันดีแต่ผมไม่แน่ใจว่าผมเรียกชื่อถูกหรือเปล่านะครับ ถ้าเรียกผิดรบกวนช่วยคอมเมนต์ให้หน่อยนะครับ ผมก็ไม่ค่อยถนัดเลยว่ามันเรียกว่าอะไรนะครับ เรียกเอาเป็นว่าผมคิดว่ามันน่าจะอ่านว่า Toyota Mirai แล้วกันนะครับ ออกมาในปี สองพันสิบสี่ เนี่ยนะครับ จนปัจจุบันเนี่ย สองพันยี่สิบ แล้วเรียกว่ายอดขายประมาณสัก แปดพัน คันเท่านั้นเองนะครับ ทั่วโลก นี่เราสงสัยกันไหมครับว่าทำไมล่ะมันถึงเป็นแบบนั้น เดี๋ยวเราลองมาคุยกันต่อนะครับ อันดับแรกเราก็ต้องมาพูดถึงในเรื่องของที่ในส่วนของเชื้อเพลิงก่อนนะครับ ก็คือเชื้อเพลิงที่เป็นพลังงานไฟฟ้า กับเชื้อเพลิงที่เป็นไฮโดรเจนเนี่ย เชื่อว่าหลายๆคนก็คงรู้จักกันแล้วนะครับ ในส่วนของรถยนต์พลังงานไฟฟ้าจากคลิปต่างๆของช่องผมที่เราได้มีโอกาสได้รับชมกันไปนะครับ มันต้องใช้เวลาชาร์จนานก็จริงนะครับ เรียกว่าอันนี้เป็นข้อเสียเปรียบที่ชัดเจนมากๆ อันนี้ต้องยอมรับเลยว่าพ่ายแพ้ในเรื่องของรถ fuel cell แน่นอนนะครับ เพราะว่าชาร์จทีเนี่ย fast charge เนี่ยมันก็ ยี่สิบถึงสี่สิบ นาที หรือบางทีก็ หนึ่ง ชั่วโมงก็แล้วแต่ปริมาณความจุของตัวแบตเตอรี่เองนะครับ ยิ่งถ้าเป็นในส่วนของ normal charge ที่เป็น เอ ซี เนี่ยแล้วก็มีตั้งแต่ หก ชั่วโมงไปจนถึง สิบสอง ชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับ เรามาดูก่อนว่า แล้วทำไมในเมื่อมันชาร์จนานขนาดนี้แต่มันกลับได้รับความนิยมมากเลยนะครับ อ่ะมาดูระบบการทำงานคร่าวๆแล้วกันนะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยมีความเข้าใจอยู่แล้วแหละว่ารถพลังงานไฟฟ้าเนี่ยมันทำงานยังไงนะครับ ส่วนประกอบหลักๆเลยของรถพลังงานไฟฟ้าเนี่ยก็คือต้องมีแบตเตอรี่ แล้วก็มีส่วนของมอเตอร์ไฟฟ้านะครับในการขับเคลื่อนนะครับ รายละเอียดอื่นๆเราจะไม่พูดถึงเนาะถือว่าทุกคนมีความเข้าใจในระดับหนึ่งแล้ว หรือถ้าใครสงสัยจริงๆ เราลอง search ดูหรือว่าอาจจะถามไว้ในคอมเมนต์แล้วก็ผมถ้ามีโอกาสผมก็จะมาอธิบายเพิ่มเติมให้ฟังอีกนะครับในคลิปถัดๆไป วิธีการทำงานแบบคร่าวๆของตัวรถยนต์ บี อี วี นะครับก็คือจะชาร์จไฟเข้ามาในแบตเตอรี่ หลังจากนั้นมอเตอร์ก็จะมีหน้าที่ดึงพลังงานจากแบตเตอรี่เนี่ยไปขับเคลื่อนนะครับในชุดของล้อ แล้วก็รถยนต์ก็จะสามารถขับเคลื่อนได้ อันนี้ก็คือ ธรรมดาไม่มีอะไร ทีนี้เรามาดูในส่วนของตัวที่เป็น fuel cell นะครับ ส่วนประกอบของเขาเนี่ยจะมีค่อนข้างเพิ่มขึ้นมาอีกเลย ก็คือมีแบตเตอรี่ มีมอเตอร์ไฟฟ้า มีถังเก็บไฮโดรเจน แล้วก็มี fuel cell stack นะครับ ตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวสร้างพลังงานเซลล์เชื้อเพลิงเข้ามาจ่ายให้กับในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ วิธีการทำงานคร่าวๆเลยก็คือเราเติมไฮโดรเจนเข้าไปในถังเก็บนะครับ เหมือนที่บอกนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยตัว fuel cell stack เนี่ยจะนำไฮโดรเจนแล้วก็ออกซิเจนนะครับมาทำกระบวนการของเขาเนี่ยทำให้รถเนี่ยวิ่งได้โดยการที่เอาแยกเอาน้ำออกไปนะครับ กระบวนการดังกล่าวมันก็จะทำให้เกิดพลังงานไฟฟ้า แล้วก็เอาพลังงานไฟฟ้าเนี่ยชาร์จเข้าไปในแบตเตอรี่ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะทำงานเหมือนกับรถยนต์ไฟฟ้า แล้วมันก็จะดึงแบตเตอรี่แบตเตอรี่เข้ามาใช้ขับเคลื่อนมอเตอร์ไฟฟ้านั่นเองนะครับทีนี้เรามาลองเปรียบเทียบกันดูอย่างที่บอกเวลาในการเติมนะครับไฮโดรเจนเนี่ยมันพอๆกับน้ำมันเลยก็คือ สองถึงสาม นาทีเท่านั้นเองนะครับอย่างขณะที่รถยนต์ไฟฟ้านะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าอย่างที่บอกนะครับ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีอะไรก็ว่าไปบางทีเป็น สิบ ชั่วโมงหรือถ้าเป็น normal charge นะครับ อันนี้เหมือนที่บอกว่ามันเสียเปรียบแบบเยอะเป็น สิบ เท่าเลยนะครับ แต่ว่าข้อด้อยตรงนี้มันกลับกลายเป็นว่าผู้ใช้งานเนี่ยมักจะมองข้ามไปเพราะอะไรครับเพราะว่าหลักๆเลยคือไลฟ์สไตล์ในการใช้รถของคนนะครับไม่เหมือนกัน คิดดูว่าคนนะครับหนึ่งคนเนี่ยที่ต่อหนึ่งวันขับรถยนต์เกิน สามร้อย กิโลเมตรต่อวันเนี่ยไม่ได้เยอะมากนะครับ ส่วนใหญ่อาจจะร้อยสองร้อยกิโลเมตรต่อวัน ซึ่งข้อเสียตรงนี้เนี่ยคนที่ไม่ได้เดินทางไกลบ่อยๆ ก็อาจจะมองข้ามไปนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ต้องบอกว่าตัวผมเองก็เป็นหนึ่งในกลุ่มนั้นก็คือใช้งานต่อวันไม่ได้เยอะมากนะครับ ก็ไปทำงานไปเช้าเย็นกลับหรือขับในเมืองไปเที่ยวห้างไม่เกิน สองร้อย กิโลเมตรต่อวัน เพราะนั้นพอกลับเข้าบ้านแล้วเนี่ยเราก็จะชาร์จค้างคืนไว้เช้ามาก็ไปทำงานต่อได้ไม่จำเป็นต้องมาชาร์จระหว่างวันเสียเวลาชั่วโมงสองชั่วโมงเหมือนที่เป็นข้อจำกัดของเขา เพราะนั้นตรงเนี้ยข้อด้อยที่ถูกมองข้ามไปค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวสำหรับผู้ใช้รถยนต์ไฟฟ้า แต่สิ่งที่จะได้กลับมาจากการใช้รถยนต์ไฟฟ้านะครับ มันก็คือในเรื่องของราคาเชื้อเพลิง เพราะราคาเชื้อเพลิงของพลังงานไฮโดรเจนนะครับ นอกจากไฮโดรเจนเนี่ยจะเป็นสารที่อันตรายและเสี่ยงที่จะระเบิดมากแล้วนะครับ อันนี้ไฮโดรเจนนี่คือถ้ามันระเบิดนี่ระเบิดรุนแรงมากเลยนะครับ แล้วมันก็ทำให้ต้นทุนในการกักเก็บตัวไฮโดรเจนเองเนี่ยสูงมาก ตัวถังไฮโดรเจนเนี่ยต้องมีความแข็งแรง ท่านผู้ชมที่เคยใช้รถที่เป็นพลังงาน ซี เอ็น จี นะครับ หรือที่เราเรียกในเมืองไทยว่า เอ็น จี วี เนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าตัวถังของถังเก็บ ซี เอ็น จี เนี่ยมีความต้องแข็งแรงมากกว่าเชื้อเพลิงที่ใช้ใน แอล พี จี มากอยู่แล้วนะครับ แต่เชื่อไหมครับว่าต้นทุนในการผลิตถังเก็บไฮโดรเจนเนี่ยมันสูงกว่า ซี เอ็น จี เยอะมากและต้องแข็งแรงกว่าเยอะมากๆเลยนะครับ อ่าแล้วทีนี้เรามาดูอ้างอิงจากองค์กรส่งเสริม fuel cell แห่งรัฐแคลิฟอร์เนียแล้วกันนะครับว่าปัจจุบันไฮโดรเจนนะครับราคาที่รัฐแคลิฟอร์เนียเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามถึงสิบหก ดอลลาร์ต่อกิโลกรัมนะครับ ตกประมาณ สี่ร้อย กว่าบาทถึง ห้าร้อย บาทเลยนะครับต่อกิโล ทีนี้ถ้าเราคิดเทียบออกมาใน rate ที่เป็น rate เดียวกับน้ำมันเนี่ยนะครับ เป็นลิตรเป็นลิตรเนี่ยนะครับ จะตกที่ประมาณ สี่สิบห้าถึงสี่สิบหก บาทต่อลิตรเลยนะครับ ในขณะที่ราคาน้ำมันเบนซินในรัฐแคลิฟอร์เนียอาณเดือนกุมภาปี สองพันยี่สิบ เนี่ยนะครับ มันก็อยู่ที่ประมาณ สามจุดห้า ดอลลาร์ต่อแกลลอน หรือถ้าคิดเป็นเงินก็ประมาณ ยี่สิบเก้า บาท แปดสิบ สตางค์อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งถ้าเทียบเป็นราคาเรียกว่าเกือบ สอง เท่าเลยทีเดียวนะครับ ที่ราคาไฮโดรเจนสูงกว่านอกจากค่าผลิตในการกักเก็บแล้วเนี่ย ค่าเชื้อเพลิงก็ยังสูงกว่าอีกนะครับ อันนี้ผมอ้างอิงมาจากเว็บไซต์ ทริปเปิลเอ ดอท คอม นะครับ ในขณะที่ไฟฟ้านะครับมีราคาถูกมากเลยนะครับ แล้วก็มันง่ายสำหรับคนที่ใช้ชีวิตประจำวันนะครับ อันนี้เอาง่ายๆเลยยกตัวอย่างคนที่ใช้ mg zs ev ในประเทศไทยนะครับ รถเนี่ยสเปคก็คือวิ่งได้ สามร้อยสามสิบเจ็ด กิโลเมตรนะครับ แต่ว่าใช้งานจริงอ่ะผมตีซะว่า สองร้อยแปดสิบ เลยอ่ะนะครับ ความจุแบตเตอรี่ก็อยู่ที่ สี่สิบสี่จุดห้า กิโลวัตต์อาวนะครับ ซึ่ง หนึ่ง กิโลวัตต์อาวเนี่ยก็คือก็คือ หนึ่ง หน่วยอ่ะการชาร์จไฟนั่นเองนะครับ ทีนี้ถ้าอ้างอิงจากค่าไฟปัจจุบันของคนที่ใช้มิเตอร์แบบธรรมดาไม่ใช่ ที โอ ยู นะครับ ก็จะอยู่ที่ราคาประมาณ สี่บาท ยี่สิบ สตางค์ต่อหน่วย เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าเราชาร์จจากศูนย์เลยนะครับ ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ สี่สิบสี่จุดห้า กิโลวัตต์อาวเนี่ย คิดออกมาที่ rate สี่บาท ยี่สิบ สตางค์เนี่ย จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบหกบาท เก้าสิบ สตางค์ หารด้วย สองร้อยแปดสิบ กิโลแล้วนะครับ จะออกมาที่กิโลเมตรละประมาณ หกสิบหก สตางค์เท่านั้นเองนะครับ เรียกว่าถูกมากๆเลยนะครับ แล้วประเทศไทยเองนะ ตอนนี้ก็ยังไม่มีราคาไฮโดรเจนให้เปรียบเทียบด้วยละครับ เรียกว่าไม่มีเลย คือถ้าคนที่อาจจะบ่นเรื่องสถานีอัดประจุไฟฟ้า ในประเทศไทยเนี่ยโหเกิดยากมีน้อย เรียกว่าแต่มันก็ยังเป็นเขาเรียกว่าเป็นโครงสร้างพื้นฐานที่บ้านเรามีอยู่แล้ว การไฟฟ้าสามารถขยายได้ตลอดเวลา แต่ตัวสถานีไฮโดรเจนเองมันไม่มีเลยครับ ใครจะเป็นคนเริ่มเนี่ยใครจะเป็นเจ้าภาพ ค่าใช้จ่ายอีกนะครับ เรียกว่า ต้นทุนจะต้องแพงกว่ามากๆแน่นอนนะครับ แล้วเราก็มาพูดกันถึงต่อในส่วนของสถานีเติมพลังงานเลยนะครับ เมื่อผู้บริโภคอย่างเราเนี่ยนะครับ ซื้อรถที่เป็น บี อี วี มาใช้ มันก็ส่งผลให้สถานีชาร์จเนี่ยมันจะทยอยเปิดเพิ่มขึ้น ซึ่งตอนนี้นะครับ ถ้าใครได้ดูคลิปผมก็จะเริ่มเห็นแล้วว่าทางศูนย์บริการ MG นะครับ ก็เริ่มเปิด Fast Charge ที่ดีลกับ e-Anywhere แล้ว แล้วก็เมื่อ Demand Charge ถูกประกาศยกเลิกอย่างเป็นทางการสถานี Fast Charge ก็จะเพิ่มขึ้นตามมาอย่างแน่นอนในเร็ววันนี้นะครับ ในขณะที่ไฮโดรเจนเองนะครับ แม้แต่ที่อเมริกาเองสถานีไฮโดรเจนนะครับยังมีอยู่แค่ในรัฐแคลิฟอร์เนียเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็มีแค่หลักสิบแห่งอ่ะ ซึ่งจะเดินทางมันลำบากกว่ารถยนต์ไฟฟ้าหลายสิบเท่าเลยทีเดียวนะครับ จากเรื่องของพลังงานเรามาดูในเรื่องของตัวรถกันบ้างนะครับว่าถ้าเราต้องการจะซื้อรถยนต์พลังงานไฟฟ้ากับรถยนต์พลังงานไฮโดรเจนเราจะซื้อได้ที่ไหน รถยนต์พลังงานไฮโดรเจนนะครับเราสามารถซื้อได้ ห้า ประเทศดังต่อไปนี้ครับ ก็คือที่อเมริกา ญี่ปุ่น แคนาดา แล้วก็ ห้า ประเทศยุโรปก็คือสหราชอาณาจักร เดนมาร์ก เยอรมนี เบลเยียม และก็นอร์เวย์ ส่วนรถยนต์ไฮโดรเจนที่มีในตลาดปัจจุบันหลักๆ ตอนนี้เลยนะครับ ก็มีอยู่ สาม รุ่นก็คือ Toyota Mirai Honda อะไรนะ Clarity แล้วก็ Hyundai Nexo ใช่ไหมครับ รถทั้ง สาม รุ่นนะครับที่อเมริกาเนี่ยจะไม่วางขายให้ลูกค้าซื้อนะครับ คือไม่ได้มีแบบสามารถซื้อได้อะเราจะต้องเช่ามาขับเท่านั้น เป็นการตลาดคล้ายๆ ช่วงที่ Toyota เอา Prius เข้ามาทำตลาดนะครับ การเช่า Toyota Mirai เนี่ยนะครับที่อเมริกาต้องจ่ายค่าเซ็นสัญญานะในการที่จะเช่าเนี่ยประมาณ เจ็ดหมื่นแปดพัน บาท ระยะเวลา สาม ปีก็คือตกตกประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย บาทต่อเดือนอะแล้วก็ปัจจุบันก็จะมีให้เช่าแค่ในรัฐแคลิฟอร์เนียเท่านั้นเองก็คือวิ่งขับกันในรัฐนะครับ ใครจะเช่ามาขับก็คือเรียกว่าห้ามออกต่างจังหวัดห้ามไปไกลๆอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็จะสะท้อนให้เห็นว่า ถึงแม้ว่ารถยนต์พลังงานไฮโดรเจนจะเปิดตัวมาตั้งแต่ สองพันสิบสี่ ปัจจุบัน สองพันยี่สิบ นะครับ มันก็อยู่ในช่วงของทดลองตลาดเท่านั้นเองนะครับ เพราะยอดขายมันออกมาอย่างที่บอกคือเรียกว่าแป๊กจริงๆนะครับ แล้วถ้าเราอยากเป็นเจ้าของรถยนต์พลังงานไฮโดรเจนของ Toyota เนี่ย ประเทศเดียวที่เปิดขายตอนนี้นะครับ ก็คือญี่ปุ่น และราคาเริ่มต้นของเขาคือ สองจุดหนึ่ง ล้านบาท คุณลองคิดดูว่า Nissan Leaf ที่ญี่ปุ่นราคาประมาณไม่เกิน หนึ่ง ล้านใช่ไหมครับ ประมาณ หนึ่ง ล้าน แต่มาไทยเนี่ยล้านเก้า ถ้าเริ่มต้น สอง ล้านแล้วสมาไทยจะเท่าไหร่ครับ สาม ล้านกว่าแน่นอน ปัจจุบันในส่วนของรถยนต์ไฟฟ้าเองนะครับ มีขายหลายที่ทั่วโลกเลยนะครับ รวมถึงประเทศไทยด้วยนะครับ ก็เราก็มีให้เห็นแล้ว แล้วก็จะเริ่มมีเปิดตัวเพิ่มขึ้นอีกแน่นอนนะครับ ทีนี้เรามาพูดถึงในส่วนของประสิทธิภาพนะครับ จากที่เกริ่นไปแล้วเนี่ย การที่จะเอารถยนต์ทั้งสองประเภทมาเปรียบเทียบกันนะครับ ว่าใครได้รับความนิยมมากกว่าแน่นอน บี อี วี ได้รับความนิยมมากกว่า เอฟ ซี อี วี แน่นอนนะครับ รถที่จะนำมาเปรียบเทียบเอาเป็นรถ Toyota Mirai นี่แหละที่ญี่ปุ่นขาย สองจุดหนึ่ง ล้านบาท เพราะฉะนั้นถ้าจะเทียบในราคาใกล้เคียงกันผมขอเทียบที่ Tesla Model สาม Performance แล้วกันนะครับ ราคาก็จะอยู่ประมาณ สอง ล้านบาทเช่นเดียวกัน เราจะเทียบกัน สาม อย่าง อันดับแรกมาดูระยะทางก่อน Toyota Mirai นะครับ วิ่งได้ ห้าร้อย ประมาณ ห้าร้อยสอง กิโลเมตรต่อไฮโดรเจน หนึ่ง ถ้าเทียบเอามาตรฐานเดียวกันนะครับ Tesla Model สาม Performance วิ่งได้ประมาณ ห้าร้อยสิบแปด กิโลเมตรต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งนะครับ ที่มาตรฐาน อี พี เอ เหมือนกันนะครับ อ่ะมาดูอัตราเร่ง ศูนย์ถึงร้อย อันนี้ชัดเจนมากเลยนะครับ Toyota ใช้เวลา เก้า วินาทีเลยครับ เรียกว่าพอๆกับ MG zs ev เลยทีเดียว แต่ Tesla Model สาม Performance ใช้เวลาประมาณ สาม วินาทีกว่าๆเท่านั้นเอง คือเรียกว่าไม่ต้องเอาเป๊ะเอาต่างแค่นี้ก็ต่างกันเยอะมากแล้วนะครับ สุดท้ายเป็นสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้เราจะมาพูดถึงในเรื่องของการรับประกันครับ Toyota Mirai นะครับ รับประกัน ห้า ปีครับ หรือระยะทาง เก้าหมื่นหกพัน กิโลเมตร ทั้งระบบขับเคลื่อนแบตเตอรี่และตัว Fuel Cell Stack เองนะครับ แต่ส่วน Tesla Model สาม Performance รับประกัน แปด ปี หรือ หนึ่งแสนเก้าหมื่น กิโลเมตร ทั้งระบบขับเคลื่อนแล้วก็แบตเตอรี่ เรียกว่าปัจจัยที่ยกมาแค่นี้นะครับ จะเห็นว่า Tesla Model สาม Performance เนี่ยราคาถึงแม้ว่าจะถูกกว่าประมาณ หนึ่งแสน นะครับ แต่ว่าระยะทางอัตราเร่งอะไรเนี่ยมันดีกว่าเยอะมากเลยนะครับ ก็เลยไม่น่าแปลกใจเลยว่าทำไมผู้บริโภคส่วนใหญ่นะครับ จึงเลือกรถยนต์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มากกว่าแม้จะมีข้อเสียอยู่ในเรื่องของระยะเวลาในการชาร์จ รวมถึงในเรื่องของตัวเลขการรับประกันนะครับ Tesla รถยนต์ไฟฟ้าเองอ่ะทุกยี่ห้อรับประกันใกล้เคียงกันนะครับ ก็จะเห็นว่ากินขาดแน่นอนนะครับ ในส่วนของการรับประกัน จากที่ผมอธิบายมาทั้งหมดเนี่ยก็เชื่อว่ามันก็เป็นเหตุผลที่เพียงพอแล้วนะครับว่าทำไมรถยนต์ บี อี วี หรือรถยนต์พลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจึงได้รับความนิยมมากกว่ารถยนต์ที่เป็นพลังงานไฮโดรเจน หรือที่เป็น fuel cell แบตเตอรี่ ท่านผู้ชมที่ดูคลิปนี้แล้วมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างครับ ลองคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ดูนะครับ มาแลกเปลี่ยนข้อมูลหรือความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปของผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ช่อง Captain DIY ด้วยนะครับ รวมถึงถ้าชอบผลงานของช่องเรานะครับ ก็สามารถเลี้ยงกาแฟผมได้ที่ตามลิงก์ได้ใต้ description นี้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ